เรากลับมาที่ map Chakra Battlegrounds ครับ วันนี้เรามาเล่นกับพลังของซาสึเกะกันต่อเลยสำหรับพลังของซาสึเกะเนี่ยจะมีดาบเขาเรียกว่าพกไว้ที่หลังนั่นเองครับเฮ้ยเดี๋ยวดาบมีสัญลักษณ์อุจิวะข้างหลังด้วยเหรอนี่ไงท่านผู้ชม โคตรเท่เอออันนี้เป็นดาบของซาสึเกะนั่นเองครับเวลาเราเลือกพลังมาเนี่ยมันก็จะเป็นดาบเดี๋ยวก่อนนะเวลาเราเออรอบที่แล้วเนี่ยผมเล่นนารูโตะไปก็จะเป็นกินราเมงใช่ไหมของซาสึเกะเป็นอะไรวะท่านผู้ชม อ๋อเก็บดาบขึ้นมาแล้วก็เก็บเข้าฝักนั่นเองนะครับของซาสึเกะจะเท่อย่างหนึ่งคือเวลาเอาดาบออกมาเนี่ยเออแล้วเวลาเราเก็บดาบเวลาเราไม่ได้ใช้เนี่ยครับมันจะเก็บดาบแบบโคตรเท่เลยนะตรงนี้อันนี้รู้สึกจะนี่อืมก็ได้อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นซาสึเกะตอนเออช่วงนี้แหละมั้งนะครับตอนนี้มีดาบอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันไอ้ดาบอันนี้คือซาสึเกะช่วงไหนอ่ะเดี๋ยวมาดูกันครับว่าเออซาสึเกะตัวนี้สามารถทำอะไรได้บ้างนะครับผมผมบอกเลยก็อย่างที่บอกไปว่าแบบนี้เอ่อพวก skill ต่างๆค่อนข้างเท่เลยถ้าใครไม่ได้ดูล็อกลีกับนารูโตะนี่ต้องย้อนไปดูเลยนะครับผมมามาดู skill กันว่าซาสึเกะมีอะไรเปลี่ยนไปบ้างครับผมเล่นเมื่อนานมาแล้วตอน skill ยังไม่ครบตอนนี้ครบแล้วนั่นเองครับ skill ที่หนึ่งชิโดริก็คือพันปักษานั่นเองเฮ้ยโอ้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  โอ้ต้องต้องกะระยะนิดนึงท่านผู้ชม นี่โอ้ต้องกะระยะแบบไอ้นี่เลยดีกว่า อ๋อถ้าอยู่ระยะใกล้คือไอ้นี่เลยปะ อ๋อถ้าอยู่ระยะใกล้คือเสยได้เลยไม่วู้ โคตรเท่แต่ถ้าอยู่ระยะไกลก็วิ่งเข้าไปใช้ได้นั่นเองครับ อันนี้เท่อันนี้เท่ และสามารถ combo ต่อได้เลยเออถ้าสมมุติว่าอยู่ใกล้ก็ใช้ได้เลยนะมันจะเป็นแบบระยะประชิดได้เลยแต่ถ้าอยู่ไกลๆมันก็จะวิ่งเออเราก็เออเขาเรียกว่าพยายามหาให้มันตรง ใช้มันพอดีครับฟาดไปแล้วก็ฟันไปข้างหน้าแล้วก็ไป combo ต่อได้อะไรประมาณนี้ โอเคต่อไป skill ที่สองครับ Lightning Strike คืออะไรนี่จิ้มนี่นี่จิ้มแล้วต่อยแล้ว ช็อต โอ้ยท่านี้ก็เท่นะเป็นท่าใช้ระยะใกล้นั่นเองครับเอาไว้จิ้มก็คือเหมือนแบบว่าเราต้อง combo ต่อให้ได้แหละนะครับหนึ่งสองสามจิ้มแบบนี้ต่อยต่อยต่อยแล้วก็จับดาบครับดาบสายฟ้าของซาสึเกะนั่นเองโอเคท่าที่สามเป็นเอ่อซูซาโนะครับ นี่ เอาไม่ได้จับมาเหรอเดี๋ยวกันนะมันจับไม่โดนหรือยังไงโอ้เหมือนแค่ปัดเฉยๆป่ะท่านผู้ชมเออเหมือนจะปัดเฉยๆแล้วเราก็ต้องกระโดดให้ตรงด้วยนะครับเป็นมือของซูซาโนะออกมาแบบนี้ อืม อะไรประมาณนี้คือต้องใช้ให้ตรงนั่นเองและก็ท่าที่สี่ครับชาลินกันเหรอเออใช้ในวงแหวนเหรอวะหรือว่าอะไรอ่ะอุ้ย คืออะไรอ่ะเออใช้แล้วใช้แล้วเกิดอะไรขึ้นอุ้ยเดี๋ยว โอ้ มีจับเอาเนตรวงแหวนมากอกตาด้วยเหรอคืออะไรวะท่านผู้ชม เออมันเป็นเออมันเหมือนต้องกดอีกรอบนะตรงนี้ อืม เหมือนกดกดหนึ่งทีแล้วก็ค่อยกดใช้อีกรอบนะครับอ่าแบบนี้ถ้ากดอีกเอ่อถ้ากดครั้งแรกเนี่ยตัวจะเป็นสีแดงแบบนี้ใช่ไหมเปิดเนตรวงแหวนแล้วตัวเราจะเป็นสีแดงครับแล้วก็ต้องไปกดอีกทีนึงอะไรอย่างงี้ป่ะ เออไม่แน่ใจท่านี้ป่ะ <laughs> คือจับหน้ามากอกกอกหน้าเลยอะท่านผู้ชมนี่มานี่มามองตาฉันแล้วเตะอ่ะต่อไปมาดู finish กันครับ finish ของแต่ละ skill เป็นยังไงนะครับผมท่าที่หนึ่งชิโดรินะครับต้องลองดูนี่อุ้ยอ๋อเหมือนนารูโตะเลยเหรอโอ้โคตรเท่อุ้ยกดผิดเอเอเอนี่อืมแล้วจับทุ่มแบบนี้ไม่หูยโอ้โหแล้วมีต่อ โคตรเท่อะไรอะไรบอกไม่เป็นอะไรอย่างนั้นเดี๋ยวเจอมาข้างหลังไง ไม่โอ้โหอย่างเท่ <laughs> โอ้ท่า finish ของซาสึเกะเท่ว่ะท่าที่หนึ่งโคตรเท่เลยครับโอเคต่อไปเออเป็น skill ที่สองนะครับผมอันนี้ท่าจิ้มนี่จิ้มอืมอืมอืมช็อตสายฟ้านี่แล้วเสยขึ้นจิ้มอีกทีช็อตโอ้โหโคตรเท่ นี่มีทุกท่าเลยปะเนี่ยเอ่อท่า finish นะครับ มีน่าน่าจะมีทุกท่าเลยมั้งเนี่ยโอเคซูซาโนะไม่แน่ใจมีหรือเปล่ามันเป็นท่าปัดอะอืมเอาไม่มีหรอซูซาโนะหรือซูซาโนะมันต้องให้มันพอดีวะท่านผู้ชมตรงนี้ผมไม่แน่ใจนะว่ามันต้องจับให้พอดีหรือเปล่าโอ้นี่ไงโอ้จริงด้วยโอ้ นี่ อืมแล้วโยนลงไปอ๋อต้องให้พอดีเหรอต้องมีระยะดิถ้างั้น เอ่อถ้าจับไม่โดนก็คือเป็นท่าทุบแทนอย่างนี้ปะ อ่าจริงด้วยท่านผู้ชม อ๋อเมื่อกี้ที่ผมใช้ผมก็ไปใช้แบบระยะประชิดตั้งนานมันก็จับไม่โดนนะครับ อ่าพอจับไม่โดนมันก็จะกระโดดทุบแต่ว่าถ้าจับให้โดนต้องระยะประมาณนี้มั้งอ่าต้องระยะประมาณนี้ แล้วค่อยทุบนั่นเองครับถึงจะออกมาเป็นท่า finish แบบเมื่อกี้ด้วยนะ นี่ต้องจับจับให้พอดีแล้วอืมแล้วปาทิ้งแบบนี้ ควรจะเท่ไปไหนวะเนี่ย skill โคตรเท่เออแล้วก็สุดท้ายครับเอ่อท่าที่สี่นะฮะมีน่าจะมีเหมือนกันนะตรงนี้จับกล่องตาแล้วเตะเอาไม่มีเหรอ โอ้แล้วโอ้โหแล้วเลือดเหลือน้อยด้วยตรงนี้แต่ผมไม่แน่ใจนะว่า อืมท่านี้มัน ท่านี้มันทำยังไงเนี่ยหรือว่ามันมันใช้แค่นี้เฉยๆอาจจะใช้แค่นี้เฉยๆก็ได้มั้งไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับโอเคนี่คือ skill คร่าวๆของซาสึเกะนั่นเองครับมาดูท่าไม้ตายกันดีกว่าซาสึเกะท่าไม้ตายจะเป็นยังไง นี่ปวดหัวหูโคตรเท่ อืมเอาแล้ววิ่งด้วยเหรอวิ่งใช้บรรบักษาด้วยเหรอโอ้โหโคตรเท่เลย ดาบสายฟ้า แล้วก็ระเบิดพลังวู้ วูท่าซาสึเกะแม่งเท่เกิน ซาสึเกะท่าของซาสึเกะโคตรเท่จัดโอ้กว่าจะเปลี่ยนร่างเสร็จเปลี่ยนร่างเสร็จแล้วท่านผู้ชมตัวสายตัวก็จะเป็นสายฟ้าแบบนี้อ่ะมาลองดูซาสึเกะมีสามท่าเหรอของซาสึเกะยังไม่ครบเหรอเอ่อทำไมมีแค่สามท่าหรือว่าจริงๆมีแค่สามท่าก็คือจบแล้วครับของซาสึเกะอ่ะมาดูท่าที่หนึ่งกัน ไม่รู้กันอืมอุ้ยคืออะไรอ่ะ มันมันเล็งอ๋อกดค้างเพื่อเล็งได้ โอ้ไอตอนผมมายังไม่มีท่าไม้ตายเลยมั้งท่านผู้ชมตอนผมเล่นแรกๆโอเคเล็งเล็งมันปาปาดาบเหรอ โอ้ มาแล้วเหมือนดึงกลับมาได้ด้วยนะครับอืมโหเท่ท่านี้เท่นะ นี่แล้วดึงดาบกลับมา ปาดาบไปแล้วดึงดาบกลับมา โอ้เท่เท่อยู่ใช้ใช้ได้เลยอุ้ยอ๋อมี finish ด้วยเหรอ โอ้ ท่านี้ก็เท่เมื่อกี้มันเป็น finish หรืออะไรวะมันมันไม่เชิง finish นะท่านผู้ชมแต่ถ้าปาโดนแล้วมันจะแบบดึงกลับมาด้วยปะอ๋อเหมือนแบบว่าปาดาบไปแล้วก็จิ้มท่านผู้ชม พอเวลาจิ้มใช่ไหมก็ดึงดึงกลับมาไอ คนที่โดนจิ้มก็จะเหมือนโดนดึงกลับมาด้วยอะไรประมาณนี้แค่เอาให้โดนก็พอนะครับเนี่ยเอาให้โดนสีม่วงๆพอ นี่แล้วก็โจมตีกลางอากาศแบบนี้ ต่อไป skill ที่สองครับไม่รู้คืออะไรแต่ว่าลองดูก่อนเลยอุ้ยแล้วทำไมตัวลอยแบบนี้ทำไมตัวลอยอะอุ้ยเดี๋ยว นี่อะไรมัน <laughs> ท่าอะไรคืออะไรอะอุ้ย ไม่ผมไม่แน่ใจว่าท่านี้คืออะไรอะ เหมือนแบบตัวลอยได้แล้วก็โจมตีโจมตีแบบนี้ครับแล้วขึ้นไป แล้วระเบิดพลังแบบนี้เป็นพลังสีม่วงพลังนี้ไม่ค่อยเหมือนซันสเกะสักเท่าไหร่เลยนะผมว่าเป็นพลังไฟเหรอ Space Distorting Flame ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านี้ จริงๆแล้วมันเป็น combo อย่างนี้หรือเปล่านะ แต่น่าจะใช่แหละนะครับไม่น่าจะมีอย่างอื่นแล้ว ระเบิดพลังแบบนี้ได้เอาไว้ใช้เป็นกลุ่มมั้งตรงนี้แล้วก็ท่าสุดท้ายครับท่าที่สาม เฮ้ย อะไรอะ โอ้โห อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อมันเป็นท่าไออุกกาบาตนะผู้ชม อืม โอ้แค่นี้เหรอเฮ้ยผมว่านารูโตะท่าอลังการกว่านะเนี่ยคือท่าที่ซาสึเกะทำให้เป็นอุกกาบาตได้คล้ายๆกับของมาดาระนะครับผมไม่ไม่แน่ใจจำชื่อท่านี้ไม่ได้ครับ นี่ไงเป็นอุกกาบาตดิ่งลงมาแล้วก็ระเบิดตู้มส่วนใหญ่ถ้าไม่ตายจะไม่มีท่า finish นะครับนี่ก็ไม่น่าจะมีเหมือนกันไหม อืมนี่ โอเคเหมือนจะไม่มีเหมือนกันนะโอ้ผมว่า เออท่าไม้ตายของนารูโตะดูอลังการกว่านะ ดูเท่กว่า อันนี้ดู ยังธรรมดาอยู่นะครับไม่ค่อยเท่เท่าไหร่ แต่ก็เท่มันก็ไม่ใช่ไม่เท่มันก็เท่อยู่ครับ เออแต่ว่าไอ้ไอ้ท่าสามนี่คือ คือ โอ้เดี๋ยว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  ถ้าเรากดรัวๆมันเป็นไอ้นี่เหมือนกันเหรอ อุ้ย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 อุกกาบาตเดี๋ยว เดี๋ยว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 อุกกาบาตแบบตกรัวๆตกรัวๆกดรัวๆได้เหมือนกันท่านผู้ชม โอเคคร่าวๆของซาสึเกะน่าจะประมาณนี้ครับ ถ้าจะไม่ค่อยเยอะรู้สึกจะมีอยู่แค่นี้แล้วนะครับหรืออาจจะยังไม่ครบมันจะไม่ครบเป็นไปได้ด้วยเหรอวะท่านผู้ชมเพราะว่าล็อกลีท่าครบแล้วนะครับแต่ว่าซาสึเกะจะท่าไม่ครบได้ยังไงในเมื่อมันเป็นตัวที่สองล็อกลีเป็นตัวที่สามแต่ท่าครบก่อนอย่างนี้เหรอ <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกันผมนึกว่าจะเรียกซูซาโนโอะออกมาอีกหรือว่าหรือว่าเดี๋ยวเขารอทำเป็นซูซาโนโอะวะท่าที่สี่อาจจะยากหน่อยนะครับที่เป็นซูซาโนโอะเพราะว่าต้องเลี่ยงลิขสิทธิ์ด้วยนะครับ <laughs> เดี๋ยว map จะถูกปิดซะก่อนอ่ะนี่คือซาสึเกะแล้วกันนะครับผมท่าก็ประมาณนี้นั่นเองผมว่าของนารูโตะค่อนข้างที่จะดูเท่กว่านะแต่ของซาสึเกะ combo น่าจะสนุกเหมือนกันกับ skill ธรรมดาน่าจะเท่น่าดูโอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันครับลองเข้ามาเล่นพลังของซาสึเกะกันได้ยังไงนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผม